วันนี้จะมาชี้เป้าอาหารเสริมนะคะที่ได้ลอง BioVit นะคะ ได้มา สอง กระป๋อง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก Tops Supermarket นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมีทั้งเวย์โปรตีน มีทั้ง L-Carnitine ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญ มี เอ็ม ซี ที Oil ที่เหมาะสำหรับคนที่ทานคีโตอยู่นะคะ แล้วก็ใช้หญ้าหวานเป็นตัวที่ทำให้มีรสหวานนะคะ ก็คือใช้อันนี้เป็นรสกาแฟผสมกับกาแฟที่เราดื่มเลยนะคะ ชงหนึ่งช้อนกับกาแฟอีกหนึ่งช้อนนะคะ ทานก่อนออกกำลังกายจะช่วยให้มีแรงในการออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะคะ เพิ่มความสดชื่น แล้วก็ไม่ทำให้อ้วน หนึ่งช้อน มีอยู่ สิบห้า แคลอรี่เท่านั้นนะคะ ตอนนี้เขามีโปรอยู่ที่ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต สองกระป๋อง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกกระป๋องละ สามร้อย บาท